อันนี้ว่ากินเลย
สวัสดีพี่น้องมาวันนี้กินข้าวแลงกันเด้อกับครอบครัวข้อยเด้อมีเฒ่าน้อยๆนี่เฒ่าธันวาตอนนี้สี่เดือน
สองวัน
สองวัน อันนี้แม่หมูผู้วันเนาะแม่หมู อันนี้เอื้อยอันอันแคโบเด็กน้อยติดเกมนี่นะ
เออนันชนคณา
อ่า
เห็นว่าลูก
นี่
อืม
กินจุ่มจีนพี่น้อง
เอออันแค่ว่าง
เส้นเสฉวน กับจุ่มจีนพี่น้องอ้าวแซ่บๆนะ
หนาเด็กน้อยบางคนก็บ่นะเลย
บ่ยิ้มบ่หัวเลย อารมณ์อารมณ์เสียเราก็ตื่นแต่นอนแต่ท่านว่าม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 า
แน่นอนที่ถือว่าเขาว่า
ตีนไก่ก็ใหญ่พี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวตึงๆตีนไก่ก็แม่สิกินคำนี้โอ้โหเต็มปากเต็มคำขนาดว่ามีหมาหน่อยในบาร์เลยนี่ในในมือเลยนี่คำใหญ่ขนาดนี้เนาะท่านว่าเนาะ อันนี้เอื้อยนะนี่ครับบ่ติดเกมแฮงไปแต่แพงนี่มันติดเกมได้โพด
เรื่องกินเรื่องอยู่สู่บ่ถอยเนาะธันวา เรื่องตีเรื่องต่อยถอยบ่สู่โอ้ยมาเฮือนมาซาน
เอ้ย กินยังอัน กินตีนบ่
ตีนเคลียร์
กินตีนบ่ลูก
ตีนเคลียร์
เออตีนไก่มันก็เขี่ยแล้ว
กินตีนไก่
อันเดียวกัน
อืม
ตีนเคลียร์กับตีน
กิน
อืม
ไก่
ยังอันนี้น้ำอ้อยบ่นี่
อืม
กินอ้อยกับจุ่มจีน
โอ้ยลูกเอ้ยอย่าติ้งที่ไหล
ตำมาแม่ตำตำ
ตาม
แม่ลูกพี่บ้าตำแล้วคือบ่กินคือว่ากันปรุงนี่
กินได้ใดเนาะแม่ลูกอ่อนก็สิหากินเบียร์บ้าบ่ลูกหาก็สี่เดือนน่ะ
อื้อหือเต็มปากเต็มคำ
อื้อหือ
ลูกสาวก็รวยเป็นโดดเป็นโดดลูกสาวกินตีนลูกสาวกินตีน
คือว่าจะกินตีนพอ
เออเล่นเกมได้น่าจะกินตีนพอแล้วต่อไป <laughs> เออเฮ้อหักจำได้พอก็จัดให้ได้เด้อคันพอบ่ฟังความเด้อเนี่ยว่าหักแล้วพอยังจัดการสุดใหญ่ให้กันบ่ฟังความ
เอาตีนมา
เช็ดหยัง
เจ้าสิกิน
เอาตีนมาสิดูด
นี่ได้ตีนไก่ก็รู้
บอกเอาตีนของบอกมาฮะสิดูด
บ่ ฝากช่องเด้อ
กดซับสไครต์ใจเลยกระลิ่งบ๊ายบาย
บ๊ายบาย。